สบายดี มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี โดนๆเถื่อออกป่าออกดงหาอยู่หากินคือเก่าหั้นแหละสายดะ มาพร้อมกับทีมงานคือเก่าพุ่น ออกบ้านประมาณสิบเอ็ดโมงกำลังฮอดสองโมงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ กำลังหางากาเกียม กินข้าว กางเต็นท์เนาะ พักผ่อน มื้อหนึ่งก่อนสิลงน้ำใส่เบ็ดใส่หมองคือเก่า นอกจากสิใส่หมองแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่เด็ดเนาะ ของจานเพิ่นมันยังคิดว่าแนวใด อันนี้นะมันกระชังใส่กุ้งเนาะเพราะว่ากุ้งหัวนี่ก็ได้สมควร ก็เลยว่าเอากระชังมามื้อนี้บ่ลุ่มตุ้มตัวเด้อมื้อนี้ใส่รถตอกๆมาพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิใส่เบ็ดนำเนาะเบ็ดคันหรือว่าเบ็ดปักนี่แหละ เหยื่อเขียดเนาะใส่เหยื่อเขียด แล้วก็ใส่หมองนำแน่คือเก่าเนี่ยบ่พลาดหมองป้าบ่ได้คันป้าบ่ได้กินแท้ๆนี่ไปซอกหาหมองไปลงหมองก่อน เบ็ดก็ใส่บ่ได้ดอกห้าร้อยลัง หมองก็ประมาณสองถุงหมาดาว คือเห็นนี่แหละใส่กันเต็มที่เนาะด้นๆเทื่อออกเทื่อหนึง เขาก็ประมาณห้าโลข้าวสารก็ได้ อยู่สองมื้อ กินเต็มที่ พักผ่อนต่างตอนรับปีใหม่นำกันเด้อเพื่อนเฟซเอ้ยเนาะอยู่ป่าอยู่เขา อยู่ดง กับภาพบรรยากาศนี่นอนหนาวเนาะ เทิงภูเขาคือเก่านี่แหละ โศกสมาเนี่ยบ่ ย้ายย้ายแคมป์คือเก่าเด้ เพราะว่าสุดก่อนเฮาลงอยู่อยู่แคมป์ดุมพุ่นเนาะ แคมป์ดุมสุดแล้วก็ย้ายขึ้นมาย้ายขึ้นมาเทิงเด้อเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามขึ้นมา ห้วยตัวเก่าที่เฮาเคยเอาเอารูปภาพเอา ให้เบิ่งเนาะว่าปลาสิได้หรือบ่เทิงมาอีกเนาะ แต่ว่ามาสุดก่อนก็โอเคอยู่แต่ว่าสุดที่สามมันจักสิเป็นจั่งใดเพราะว่าสถานที่นี่ก็ย้ายใหม่ตลอด แล้วก็มีคนมาหาก่อนนะเนาะ จักสิมีตัวหรือบ่เอาติดตามนำกันเด้อ บายดีเสาร์วันเสาร์พี่น้องเอ้ย นกนกปูปีก ห้องเป็นแซวๆอยู่นี่ กำลังพากันตื่นกระดูก ตันดงยาหมองอากาศเย็นหลายคืนนี้โหดสุดๆเลย กำลังนั่งไฟอุ่นเขาหนึ่งเขา ก็เป็นบะว่าซั่น เสาร์วันเสาร์ที่สามสิบ อย่างอีกหนึ่งวันก็ เป็นปีใหม่แล้วนะนี่ นอนป่านอนเขาคือเก่านี่ โอ้ เก็บภาพยามเช้ามาให้เบิ่งนอนอยู่ดงช่วงนี้ โคตรเย็นสุดๆเลย นอนบ่หลับ เบิดคืนตื่นขึ้นมาจั่งรู้ว่าตัวเองหลับ ผิงไฟแต่เช้า หกโมงยังบ่ทันแจ้งคักเลยมันกึบลง
มันมุกมัน
เอาก็พากันพักผ่อนหน่อยหนึงกินข้าวเอาแฮะ ลงยามองได้บาด น้องเอ้ย ฮะเราก็สิไปปลดทุกข์เลย จักสิโศกสิมาน
ไปน้องน้องเนาะ
ติดตามชมนำกันก่อน
ก็สิไปแค่เด้อ
เอาใส่กระสอบใบติ
นี่บ่
ฮะ
ตัวนี้ตัวไผ่นี่
เออเอาไปแล้วเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปหนึ่งก่อนแป๊บหนึง
เตรียม ลงยามองก่อนบัดนี้ กำลังแปดโมงแดดกำลังออก กินข้าวแล้วมื้อต้มปลาคอใหญ่ ตำกุ้ง เกียมสะดงกูมองขึ้นสิมีโตหรือบ่ โอ้ยบ่มานปานใดพี่น้องเอ้ย บ่โศกคือเก่าเด้อ มีแต่ใบตองสุดนี้บ่มีปลา มาสุดนี้ถือว่า บ่อยากโอเคปานใดใส่หม้อ มองแน่นบางคายซ้ำอยู่หาน ใส่ปลากุ้งก็บ่ถือปานใด ก็ต้องขัวปลาอยู่ได้อยู่บ่พอ สาวโด ทิปทั่วสุดนี้ถือว่าบ่มาน เสาร์วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด ของปี สองพันสิบสาม หาอยู่หากินกลับแล้วบาดนี้เนาะมื้อสุดท้าย โอ้ทีมงานกำลังเก็บเครื่อง เก็บปลายะ ผลงาน สองมื้อแต่บ่ได้เนาะ โพมหนึ่งโพมน้อย ทำเก่านี่แหละพอได้กินอยู่ บ่ได้เนาะ ปลา โอ้ หาโลบ่ได้ปานใด พอได้กิน
ใช้โคกโกไปวะ